แล้วยืมหน่อยแป๊บเดียว
เร็วมามาจอดจุดสตาร์ท
อุ้ย
มาตั้งเด่นเลยเร็ว
มัน
หืม
ข้างใน ต้นไม้
โอ้ เอางั้น
ถ่ายเยอะเดี๋ยวขอจากช่างภาพ
เฮ้ย
ไม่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 
น้องมีร้อย
อยู่ไหม
สามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่ เซ็กซี่ นะคะนี่คือสี่เจ็ดนะคะชื่อนั้นเดี๋ยวตามไปทีหลังนะคะ จะมอบโดยท่านวิบูลย์รัตนาพรวงศ์นาเขตปากช่องค่ะคู่ที่สองนะคะสองชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีแปดนาทีค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ลำดับที่ห้าสี่ยี่สิบสามวินาทีค่ะ ลำดับที่สี่นะคะนั่นคือสี่ห้า ใช้เวลาสองชั่วโมงเก้านาทียี่สิบสามนะคะลำดับที่สามนั่นก็คือสี่สองค่ะ ใช้เวลาสองชั่วโมงเก้านาทียี่สิบสาม รุ่นประชาชนทั่วไปหญิงค่ะ
เอาก่อนนี่